สวัสดีตอนเช้าในสวนมะพร้าวครับผม ใส่ปุ๋ยคอกให้กับมะพร้าวให้กับมังคุด นะฮะ1,200 กระสอบนะฮะ ขี้ไก่กระสอบละ 35 บาท ค่าใส่กระสอบละ 5 บาทก็รวมเป็น 40 นะฮะ เช้านี้ก็ต้องจ่ายตังค์ไป 48,000 บาท <laughs> นะครับผมนะฮะ ก็เมื่อต้องการผลผลิตนะก็ต้องเติมปุ๋ยนะการเติมปุ๋ยคอกจะมีข้อดีก็คือรายได้กระจายอยู่ในชุมชนนะฮะ มีขุยมะพร้าวมีขี้ไก่เพราะว่าการเลี้ยงไก่ทางภาคใต้นี่ใช้ขุยมะพร้าวนะไม่ได้ใช้แกลบนะฮะเพราะว่าทางภาคใต้เนี่ย ที่นามีน้อยนะแกลบจากการสีข้าวไม่ค่อยจะมีนะฮะ ก็ เป็นความสวยงามนะของชุมชนนะพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะฮะเงินหมุนเวียนอยู่ในชุมชนนะครับผมนะฮะ มีน้องๆสองคนเนี่ยผู้หญิงเนี่ยเป็นคนแข็งแรงมากนะฮะทำงาน เก็บมะพร้าวเนี่ยได้แต่ละวันเนี่ยประมาณ 4,000 ถึง 5,000 ลูกลูกละ 50 ตังค์ นะทำงานได้ค่าแรงวันละ1,000 กว่าบาทนะฮะเพราะฉะนั้นค่าแรงขั้นต่ำวันละ 400เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะพวกเธอเกินไปเกือบ2 เท่าตัวนะฮะ นี่ก็คือ การใช้แรงงานความอดทนความพยายามทำให้ ชีวิต ไม่มีปัญหานะเพราะว่า พวกเธอขยันครับผมสวัสดีครับ